สวัสดีครับผมวันนี้ก็ไปที่บ้านเช่าของผมที่ลาดกระบังนะครับผมย้ายถิ่นจากบางกะสอไปลาดกระบังไอ้นี่คนนวดขา
สวัสดีครับ เอากูเข้ามาทำไม
แล้วทำไมถึงต้อง move ไปลาดกระบังนะครับ
ไปอยู่ใกล้คนรักครับผมอยู่ใกล้คนรักความรักคือมันก็ต้องมีความใส่ใจแล้วการดูแล
วันนี้ที่บ้านมีอะไรกินมั่ง
ปูไข่นึ่งแต่ไม่ได้อยู่ในคลิปนี้หรอกแต่อยู่คลิปรีวิวของกูเองอะฝากช่องด้วยครับผม SuperBuss Official นะไปกด sub กดกระดิ่งกันได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะลงคลิป
มีช่องกูด้วย
ช่องอะไรของมึงอีกอะ
JohnOlsen Official ครับ
และที่สำคัญช่อง Full Sense อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนไป
จะได้ไม่พลาดข่าวสาร
กูงงเหมือนกันก็คือว่าก็คือบ้านเช่าใช่ป่ะกูกูไปเช่าอยู่แต่ก็คือถ่ายคลิปลง Full Sense นะก็คือแม่ครับช่วยช่วยช่วยออกค่าเช่าด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปคันนี้
สัญญาว่าจะไม่ท้อ
ไป พวกมึงนั่งหลังรถเลย
ตอนนี้กำลังสร้าง อย่ามองข้ามฉันนะ
ไอ้เหี้ยหญ้าเต็มเลยใบไม้เต็มเลยนั่งไงอะ
วันนี้เราเดี๋ยวเราจะไปบ้านเช่าของเรานะบ้านเช่าที่อยู่ด้วยกันหลายคนแต่กูจ่ายคนเดียว
จ่ายค่าน้ำค่าไฟไงถ้าไม่มีค่าน้ำค่าไฟมึงอยู่ไงอ่ะ
อยู่คนเดียวไอ้เหี้ยไม่ถึงพันหรอกมั้งกูอะเล่นเกมกันทั้งวันทั้งคืนไอ้สัตว์หมื่นกว่านะค่าไฟนะหารสองไอ้ตาลไก่ลำส่วนไอ้ทอมอยู่ฟรี
ไอ้ทอมก็เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแมวล้างจงล้างจานอะไรอย่างงี้ก็ของมึงทั้งนั้นแหละเพื่อนเอ้ย
ของกูเหรอ
มึงกินไว้ที่ไหนมึงก็ไอ้นี่ตลอด
ไม่แล้วอะไรนะ
ของใหม่ครับ
เมานี้มึงสั่งอย่างไหนวะเมาใหม่มึงอะเออ
สั่งจาก Mercular
มึงสั่งจาก Mercular เหรอ
เออ
อยากรู้ว่าสั่งอย่างไหนก็กดลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยครับส่งเร็วส่งไวที่ Mercular สปอนเซอร์ของเราเอง ปล่อยอะไรมาทำไมมือเป็นแผลอะ
กูเป็นคนไม่ทำร้ายตัวเองอยู่แล้ว
ไอ้ลำไหมลำทำร้ายตัวเองปะ
เขาคงเขาของก็พังอยู่ของไอ้ลำเนี่ย
มันเตะพัดลมหักไว้ที่ทำไมแม่งหัวร้อนนะมันเดินขึ้นมาบอกเฮ้ยพี่ดิพัดลมระเบิด <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนเลยสัสแต่กูอยากทำอย่างนี้ในช่อง YouTube ตัวเองว่ะ
รายการ ใช่ไหม
แบบขับรถไปเที่ยวกับแฟนอะไรเงี้ยไม่ได้ไปกับมึงนะ
รายการ
อ่า
อ่า กินอะไรดีวันนี้
หาได้เอาเอง
เออเอา ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
จริงๆท้ายคลิปเนี่ยเรามี คิว แอนด์ เอ ด้วยนะมีคนถามมาในแฟนเพจเพียบเลยเราไป
ไม่คือมันจะอยากรู้ขนาดนั้นนะ
นั่งกินอะไรกันแล้วก็พูด
นั่งกินอะไรกัน
กินอะไรก็ได้ขอกินกับเธอ
ยังมีความรักให้เธอผู้เดียวตั้งแต่แรกเจอ
กินเลยกิน
ไอ้ตาลมีอะไรไหมแบบเมนูโปรดของมึงอะ
ไม่มีเลยกูก็กะเพราหมูกรอบง่ายๆเพราะส่วนมากกูก็กินอะไรก็ได้แม่งเบื่อไปหมดแล้วของกิน
แล้วมึงจะแดกทำเหี้ยอะไรกันนะ
ไม่ให้กินเพื่ออยู่ไหม
เดี๋ยวเราเดินทางมาสู่ลาดกระบังก็ประมาณสี่สิบกว่านาทีไกลอยู่พอสมควรนะเหี้ยยี่ค่าน้ำมันมาวันนี้ก็ประมาณสามพันได้นะ
ว่า แพงจัง
ฮะ
เติมไฟฟ้าไม่ใช่หรอ
มันชาร์จไฟก็ชาร์จไฟบ้านเขา น้ำมันก็เบิกบริษัทต่อเหี้ยชีวิตนี้สบายแท้ว่ะ
แล้วไปใช้ชีวิตอยู่ลาดกระบังเป็นยังไงบ้างรีวิวหน่อย
happy happy นะ happy
แต่มันแค่ไกลผู้คนนิดหน่อยเรียกว่าชานแล้วกันชาน
เออชานเมืองอะชานเมืองอะไรแบบเขตชายแดนนะ
ถ้ามึงจะไปไหน
อีกนิดนึงนี่คือจะไปชลบุรีแล้วไอ้เหี้ย
เออมึงไปพัทยาตอนคืนครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีก็ถึงแล้วนะ
มึงว่ามึงจะแข่งได้กี่ปี แต่กูนี่ทวงตลอดเลยตอนนั้น
ห้าสี่สาม
ครับผมตอนนี้เราก็ถึงบ้านเช่าที่ลาดกระบังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หน้าบ้านก่อนเลยนี่คือเขาก็จะมีซอยข้างบ้านให้เดินเล่นอะไรเล็กน้อยนะบ้านเราก็รกหน่อยเพราะว่าไม่ได้เก็บทีวีก็เป็นทีวีกูแล้วก็โซฟานี่จะเป็นของเขานะข้างล่างนี่ก็เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำแล้วก็
ห้องน้ำอาบน้ำได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนี่ก็มีตู้ยงตู้เย็นนะ
อันนี้ก็ประตูทะลุไป
ตู้เย็นครัว เออทะลุไปด้านหลัง
นี่ก็น่าจะเป็นไม่รู้ห้องอะไรเนี่ยมีแอร์ด้วยนะ
อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนเหมือนห้องกลาง
ไอ้ปังมาหาผู้ชาย
ปังมาหาผู้ชาย ปังมาหาผู้ชาย อันนี้ก็คือปังปัง อันนี้คือจะเป็นห้องนอนผมแต่ตอนนี้ก็คือคนอยู่กันเยอะแล้วผมก็ไม่ค่อยได้อยู่กลายเป็นห้องนอนเยลำแหล่งมั่วสุมไอ้ปังเข้ามาแล้วนี่ห้องนอน นี่คือจะมีแมวอีกตัวหนึ่งเมียไอ้ปังวาโล นี่เป็นตัวผู้นะอันนี้คือจะเป็นห้องแต่งตัวอะไรอย่างนี้นะนี่เจ้าของบ้านที่แท้จริง
เราไปผอมจังเลย
มันไม่ได้ผอมมันโกนขนข้างหลังไปขี้กากแดกอืมอันนี้ก็จะเป็นห้องของทอมมี่
ผอมมาก มีอะไรมากมีเตียงแอร์ตู้เสื้อผ้า
นี่ห้องของทอมมี่อันนี้ก็จะเป็นห้องของไอ้ตาลกับแฟนมัน ซึ่งรกมากผมไม่กล้าเดินเข้าไปเลยสกปรกก็คือหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ห้องคอมกัน ห้อง gaming ของเราอยู่ข้างใน นี่ครับ นี่คอมผมนะก็หูฟังก็เป็น Sennheiser Game Zero sound card ก็ จี เอ็กซ์ พัน เมาส์ Logitech G Pro Superlight นะครับผม gaming gear เงี้ยคีย์บอร์ดเมาส์หูฟังแผ่นรองเมาส์อะไรเงี้ยอยู่ใต้คลิปของเราสั่งได้ส่งไวส่งฟรีด้วยดีแน่นอนน้องรับประกัน gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular ส่วนนี้จะเป็นเครื่องของตาลซึ่งแผ่นรองเมาส์กองเต็มเลยนะคือของมันหมดคือดูประสิทธิภาพของที่มันใช้เสร็จแล้ววางไปตรงนั้นนะครับแล้วมันไปพิมพ์ในกลุ่มว่าไงปะสภาพการใช้งาน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ไม่เคยขายแผ่นรองเมาส์ขายน้อยส่วนมากจะเป็นเมาส์มากกว่า
อ่าแล้วก็แผ่นรองเมาส์ใช้ของอะไร
Logitech G หกสี่ศูนย์ครับเมาส์ก็ G Pro ตอนนี้หูฟังก็ HyperX ครับใช้ Cloud ทูมาอยู่ครับได้ข่าวว่าตอนนี้ HyperX มี Cloud ทรีออกมาแล้วผมก็ได้มาจาก Mercular นะครับเราก็จะมาเปิดใช้กันเลยดีกว่า
เปิดข้างล่างตาลเดี๋ยวกูตกกะโหลกโง่
ที่เสียงดีจัด
สิ่งที่พ่อมึงยังไม่เสียบเลยเฮีย
เอาเหรอ ถ้าใครสนใจสินค้าพวกอุปกรณ์ gaming gear จาก Mercular นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ สินค้าส่งไวแล้วก็ส่งฟรีนะครับ
ตอนนั้นพี่ใช้ Cloud ทู อยู่รู้สึกเป็นไงบ้าง
อืม ผมรู้สึกว่ามันครบทุกอย่างครับ ไม่ว่าเรื่องเสียงเรื่องไมค์แล้วก็มี sound card แถมไมค์ด้วย รู้สึกว่าแบบราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วย ส่วน Cloud สามนะครับ มันมีตัวตัดเสียงเข้ามาใหม่ แล้วก็มี sound card ใหม่เข้ามาแถมให้ด้วย แล้วก็ driver ขนาดใหญ่พิเศษ ยังไงถ้าผมใช้แล้วผมจะไปรีวิวใน stream นะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่า Cloud ทูนะครับ เพราะว่ามันเป็น Cloud Three อ่ะ
อืมเทคโนโลยีใหม่
พาไปดูโต๊ะทอมมี่ต่อครับปะไอ้เชี่ยแรปเปอร์นี่หว่า ใช้หูฟังอะไรอยู่เนี่ย
HyperX Cloud ทู Wireless
มึงใช้ Cloud ทูอยู่เหรอ Cloud Three ไหมเทคโนโลยีมันใหม่กว่า เรื่องไมค์เรื่อง sound card อะไรอย่างเงี้ย
มึงควรใช้นะมึงติ่งโง่เว้ยทอม
ผู้ใช้แล้วมันจะฉลาดเหรอ
อ่า
ฉลาด
สั่งมาอีกสองตัวเลย
สองเลยนะ ลิงก์ด้านล่างนั้น เดี๋ยวมึงไปคลิกลิงก์เอา gadget ที่ใช่ ยังไงก็ Mercular ครับ
โต๊ะผมก็ไม่มีอะไรนะ
จอ
คีย์บอร์ดก็เป็นของเพื่อนนะ Logitech เค ดี เอ ของไอ้บัส
ไฟบัส
ส่วนเมาส์ก็เป็น Razer Viper วี ทู Pro ของผมนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ก่อนหน้านี้ก็ของไอ้ตานะใช้พังไปตัวนึงแล้วนี่สำหรับกล้อง Logitech ตัวนี้ก็มีขายที่ Mercular นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างไปหาซื้อกันได้ครับผม ส่งฟรีส่งไว ยังไงก็ Mercular ครับ
ก็หมดไปแล้วครับกับการรีวิวรอบทั้งหมดในบ้านนี้ก็หลักๆก็มีห้องคอมครับที่พวกผมจะใช้กิจกรรมกันมากที่สุด แล้วก็ส่วนมากก็หน้าทีวีโอเคครับ ยังไงก็รอไปรับชม คิว แอนด์ เอ ท้ายคลิปได้เลย รอดูครับผม
สามสองหนึ่ง action ตอนนี้ก็คือเราทัวร์บ้านอะไรเป็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาตอบคำถามที่ถามไปใน ไอ จี นะครับผมก็ขออนุญาตกินไปต่อไปแล้วกันเพราะหิวมากเออวันนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยขออนุญาตนะครับผมคำถามแรกครับผมมา
สามคนนี้ใครคมสุดครับ
น่าจะ ไอ้ตาล
เขาตอบตัวเองมันก็ดูเข้าข้างตัวเองแบบปะ
เอางี้ดีกว่ามึงว่ากูกับบัสอะ
กูว่าไอ้บัตรวะ
ไม่น่าพูดขึ้นมาเลยนะ ไอ้คำไอ้คำพูดเนี้ยเข้าตัวเฉยเลย
คิดว่าตัวเองจะมีจุดอิ่มตัวในการเล่นเกมหรือเป็นสตรีมเมอร์ประมาณอายุเท่าไหร่
ใจผมอะอยากเลิก stream ก่อนอายุสามสิบเลยซ้ำตอนนี้ผมก็ยี่สิบหกแล้วผมเหลือเวลาอีกไม่กี่ปีหรอกแต่คือก็ถามว่าสามสิบแล้วยัง stream ต่อไหมไม่อยากทิ้งทุกคนสำหรับคนที่ติดตามเรามาไงถ้าเกิดเราแบบเลิก stream เลยเราก็เหมือนทิ้งคนที่เขาติดตามเราปะก็คือผมว่าผมก็จะ stream ต่อไปเรื่อยๆจนไม่มีใครดูผมละ
จุดอิ่มตัวของผมก็ตอนนี้มันยังได้เรื่อยๆอยู่ครับ คิดว่าสมมติถ้าอนาคตรู้สึกว่า performance ตัวเองมัน drop ผมก็คงลดบทบาทตัวเอง ไม่รู้ว่าไปสตรีมเมอร์เราไม่ใช่เป็นนักแข่งแล้วคนเขาจะกลับมาติดตามเราอยู่หรือเปล่า
อืม
ก็หน้าที่การงานตอนนี้มันยังตอบไม่ได้ครับว่าจะไปในหน้าที่ไหนหรือบทบาทไหน อนาคตอาจจะมีงานที่ผมชอบมากกว่าการเล่นเกมก็ได้เพราะตอนนี้ยังตอบไม่ได้ครับ
อืม
ตอนผมอายุยี่สิบต้นๆน่ะเคยแบบว่าเลิกเล่นไปแล้วแล้วพอกลับมาเล่นผมก็เลยรู้สึกว่ามันมันเหมือนบันเทิงอะเล่นเพื่อความบันเทิงเล่นกับเพื่อนเล่นอะไรเงี้ยมีความสุขแบบ
อืม
ในการเล่นเกมอะไรเงี้ยแต่พักหลังๆนี่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าเล่นได้เท่าไหร่ก็แพ้
อันนี้จากประสบการณ์จริงๆนะคือมันเล่นกันได้ทุกเพศทุกวัยเว้ยคนแก่ๆเขาเล่นเกมกันก็มีเยอะแยะเว้ยมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนมากกว่าแม่งไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราจะแบบคิดว่าเฮ้ยสามสิบกว่าเล่นไม่ไหวแล้วโอ้นักแข่งบางคนสามสิบกว่าเขายังเล่นอยู่เลยนักบอลเงี้ย
ใครเจ้าชู้ที่สุด
น่าไปตาล
ดูหน้าก็รู้ครับเจ้าชู้ไม่เป็นเรื่องความเจ้าชู้นี่คือไงเพราะสามคนมีแฟนมันก็มีคนเดียวนะ
เจ้าชู้ที่สุดเหรอเอาจริงพวกผมนะ
อ่าใช่มี
อ่า
เพราะ
คนเดียวหมายถึงว่าตอนโสดอะไรอย่างเงี้ยเป็น
เออ
อ๋อตอนโสดเหรอตอนโสดนะไปตาลเลยผมให้ตาลเลย
แบบ
มันก็มีบ้างครับไปปล่อยคงปล่อยกลิ่นไว้
เออ
รู้จักกันได้ยังไง
ผมก็รู้จักจากเพื่อนของเพื่อนในเกมนี่แหละแบบมาเล่นด้วยกันแล้วก็มารู้จักกันพอเล่นด้วยกันมามันก็สนิทกันตอนนั้นเป็นเคาน์เตอร์พูดคุยสื่อสารใน TeamSpeak แล้วก็เล่นด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ย
ผมก็เหมือนกันแต่ว่าผมกับไอ้บัสนี่น่าจะรู้จักกัน
มาก่อน
อ่ายังไงยังไง
ใช่มาก่อนนานมาก
อืม ไอ้ทอมนี่มาตอนแรกนี่เรียกพี่ทุกคนเลยเสียงแม่งยังเด็กเลยทอมอ่ะ
เฮ้ยเมื่อก่อนกูเรียกพี่หมดอ่ะ
อืมแบบ
ทุกวันนี้กูก็ถ้าเขาไม่รู้จักบางทีกูก็เรียกพี่ไว้ก่อน
เอ้ยแต่ก่อนแต่ก่อนพวกผมแบบว่าไม่ได้ stream ไม่ได้อะไรคือแบบว่าเข้า ที เอส ไปเล่นเกมกันทั้งวันทั้งคืนนะ
อืม
ซึ่งแบบว่ามันสนุกไปอีกแบบนะ
เออเลือกคู่ลงแรงได้จะเลือกระหว่างพี่บัสกับพี่ทอมจะเลือกใครครับ
ใช่
เป็นบางเวลาได้ไหม <coughs> เลื่อยบัตรแล้วกัน
อ่ะ
อย่างน้อยมันก็บางจังหวะมันก็เอาให้อะไรเงี้ยไอ้เหี้ยทอมมีแต่บ่นไอ้เหี้ย
บ่นแล้วก็ไม่ยิงด้วย
เออ
ถ้าให้เลือกเล่นน่ะ ผมไม่อยากเล่นไงบัตรที่สุด แม่งเล่นไปด้วยกูก็ทำตัวไม่ถูก ทำอะไรก็โดนบ่นโดนด่านั่นแหละ
เวลาที่พี่บัสเลิกไปตายรู้สึกยังไงครับ
ไอ้บัสมันเก่งกว่าผมอยู่แล้วไงผมไม่เคยไป control มันแล้วกันมันอยากเล่นอะไรมันก็ ให้ปล่อยให้มันเล่นไปเพราะว่าส่วนมากมันก็ทำได้ไง
คือแบบก็งุนหงิดอะบางทีแม่งเล่น smoke อย่างเงี้ยเฮ้ยบัสอย่าเพิ่งตายเพื่อนแม่งออกไปปาดอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยไม่มี smoke เข้า bomb แม่งก็เหมือนแพ้เรานะไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละที่เหลือก็วัดใจเอาว่าไอ้เหี้ยทีมยิงได้ป่ะเข้า
อืม
bomb ไปอย่างเงี้ย
อืม
พี่บัสรักพี่ทอมกับพี่ตาลมากกว่าแฟนไหม
คำถามบ้านแตก
แต่คำถาม
ใครเขาถามอ่ะไม่รู้ว่าสำหรับผมอ่ะคือมันเป็นความรักคนละอย่างกันนะความรักแฟนนี่ก็คืออีกแบบนึงรักเพื่อนนี่ก็คืออีกอย่างนึงถ้าพูดถึงถึงความรักแฟนใช่ปะผมเป็นคนที่แบบทุ่มเทมากนะทุ่มเทมากผม take care อะไรทุกอย่างอย่างแบบว่าถ้าเกิดสมมติเขาหิวเงี้ยก็แบบเอ้ยเธอเอออยากกินอะไรไหมล่ะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปซื้อให้ได้อะไรเงี้ยคือผมเป็นคนที่ถามว่าขี้เกียจไหมโคตรขี้เกียจเลยแต่ถ้าเกิดเป็นแฟนอะทำได้ผมถือคตินี้ไงว่า
กับเพื่อนเต็มที่กับหญิงที่เต็ม
กับหญิงเต็มที่กับเพื่อนที่เต็ม
เออสลับกัน
เคยโกรธกันมากที่สุดเรื่องอะไร
โกรธกันมากสุดน่าจะตอนนั้นมั้งตอนที่ตอนซ้อมมั้งผมไปตายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผมไปตายตอนซ้อมตอนที่ผมแข่งอยู่นะผมเป็นตัว controller ไงคือต่อให้ผมได้หนึ่งอ่ะมันก็ไม่คุ้ม
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งไอ้ตาลมันก็บ่นปกติของมันเฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรของมึงวะเหี้ยเดี๋ยวกูก็ทำมั่งนี่นั่นนี่นะทั้งทั้งที่มันก็ทำปกติมันเพราะว่ามันเล่นตำแหน่ง duel แต่ผมก็หัวร้อนซึ่งตอนนั้นมันน่าจะมีปัญหาข้างนอกด้วยแหละแบบว่าไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อนข้างในเกมอะไรเงี้ย
ลมมันมาพอดี
อารมณ์อารมณ์
ก็เลยแบบทุบโต๊ะแบบตุ้มไอ้อาร์มไอ้เอ็มที่เคยหัวร้อนนี่นั่งเงียบกิ๊บเลย ไอ้เหี้ยตาก็นั่งเงียบกิ๊บด้วยตุ้มบอกเหี้ยมึงเล่นดีๆไหมเนี่ยกูลุกขึ้นไปต่อยหน้าแม่งเลยประมาณ
โอ้โห
ทั้งทีมนั่ง
เงียบ
นั่งเงียบกริบเออแต่ผมก็ไปขอโทษมันหลังหลังจากที่ผมซ้อมเสร็จอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเลิกคบแม่งดีป่ะวะ
ถ้าโลกนี้มีซอมบี้ใครจะโดนกินก่อนเพื่อนครับ
ผมว่าไอ้ตาลนะน่าจะตายตาลน่าจะตายก่อนเพราะว่านอกจากการเล่นเกมแล้วก็ skill การเอาตัวรอดมันก็ น่าจะศูนย์ อย่าอย่าไม่ต้องซอมบงซอมบี้หรอกคือถ้าเนี่ยขับรถออกไปแล้วแม่ง โดนลักพาตัวไปติดกงติดเกาะอะไรอะ ไม่เกินสามวัน
สำหรับผมเหรอที่กูว่ากลัว
ทำไม
ไอ้ฉบับมันกลัวไง
ไม่ไม่ได้กลัวเว้ยมันมีความคิดที่แบบว่าที่บอกว่าภาพในจินตนาการของเราอะไอ้เหี้ยในซีรีส์ The Walking Dead อะถ้าเกิดแบบซอมบี้มามึงต้องเป็นเอลิกว่าคนเป็นแดเรียวยืนหลบอยู่บนรถเปล่าหรอกจริงๆมึงเป็นซอมบี้อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยถ้าเกิดมีปืนก็เจ็ดนัดขอยิงซอมบี้สักหกนัดอีกนัดหนึ่งฆ่าตัวตายแม่งเลยเหี้ยขี้เกียจอยู่รอดเลยเหี้ย
อ่าแล้วพี่ตาลนะ
น่าจะผมละ ยิ่งถ้าหลุดไปในป่านะ จิตใจฟุ้งซ่านอีก
สามคนนี้ใครกลัวผีที่สุดครับ
ไอ้ตาลไอ้ตาลกลัวผีสุด
ถ้าถามว่ากลัวไหมมันก็กลัวแหละบางทีมันฟุ้งซ่านไปเองไง มันก็มีบางจังหวะแบบเออเพิ่งดูหนังผีมาไอ้เหี้ยแล้วมึงหลอกกันเองเงี้ยไอ้เหี้ย
ไม่มึงเลิกพูดเถอะเพราะมึงอะกลัวทุกคนน่ะไอ้เหี้ยทอมมึงถ้าเลิกทำเป็นนิ่งเหอะไอ้เหี้ย
กูก็ไม่ได้กลัวแบบเพราะว่าแบบว่าไอ้นี่นี่ว่า
มึงก็กลัวไง
ก็อยู่ก็อยู่คนเดียวได้ไงถาเทียบกับไอ้ไอ้ตาลอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ อ
เข้าใจปะ
ไอ้เหี้ยลำนี่ตัวดีเลยไอ้เหี้ยลำอ่ะไอ้ตาเขานอนกับแฟนมาในห้องนะผมว่าเอ้ยลำเดี๋ยวขึ้นไปนอนห้องพี่ได้นะเว้ยห้องพี่ยังไม่มีคนนอนไอ้เหี้ยลำไปเช้ามาลำนอนอยู่กับไอ้ตากับแฟนไอ้ตา ว่าเอ้าเป็นเป็นเหี้ยมานอนเบียดกันทำไมอ่ะกลัวผีดิพี่ดูหนังผีไป เหี้ยงหา
หมด
หมดไอ้เหี้ยพวกไอ้เหี้ยสองตัวนั้นไม่ได้แดกสำหรับคลิปวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ
กลัวหมด
Full Sense Vlog ของเราที่พามาทัวร์บ้านของผมที่บ้านเช่าที่ลาดกระบังนะก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับผมขอบคุณมากๆ
เป็นวอล์ก
ครับ
ที่ติดตามพวกเราฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง
กดไลค์
YouTube Full Sense ด้วยนะครับผมแล้วก็มีช่องผมด้วยที่กำลังทำขึ้นมาช่องหอยตาลฝากไปกดไลค์กดติดตามอะไรกันด้วยนะครับที่สำคัญ Mercular ครับผมขาดไปไม่ได้จริงๆวันนี้อย่าลืมไปกดลิงก์ใต้คลิปนะครับผมใครจะสั่งของอะไรนึกถึง Mercular ครับ gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular
เมอร์คิวล่าไปแล้วครับ
ไปแล้วครับผมเจอกันครับผมครับ
ขอบคุณครับครับ